สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดเกาะกลอย ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงปู่ทิม(วัดละหารไร่เป็นผู้เสกค่ะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐาน เก้า ชั้นนะคะ สภาพโดยรวมคือสวยสมบูรณ์ค่ะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างแจ้งไว้ที่ใต้คลิป สำหรับตอนนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งให้หาพระหรือเครื่องรางนะคะ สามารถทักแชทหรือโทรศัพท์คุยได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ